นี่คือ Red Crab Migration หนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และอลังการที่สุดบนโลกใบนี้ เหตุการณ์ที่ปูแดงเกาะคริสต์มาสจำนวนหลายสิบล้านตัว ออกเดินทางพร้อมกันทั่วทั้งเกาะ ย้ำอีกครั้งว่าหลายสิบล้านตัวจริง ๆ ทุกปีช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน เมื่อสัญญาณฤดูฝนเริ่มต้น ความชุ่มชื้นที่เพิ่มขึ้นจะเป็นตัวกระตุ้นให้ปูแดงพากันออกจากป่าดิบชื้นด้านในของเกาะ มุ่งหน้าไปยังชายฝั่งทางทิศตะวันออก เพื่อวางไข่ในทะเล มันเป็นการเดินทางที่ยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ปูแดงทุกตัวจะเดินตามสัญชาตญาณที่ถูกฝังอยู่ใน DNA ของพวกมันอย่างแม่นยำ ราวกับมีเข็มทิศในตัว ระหว่างทางคุณจะเห็นปูแดงเดินข้ามถนน ปีนกำแพง เดินผ่านสวนสาธารณะ ลานบ้าน และสถานที่ต่างๆ ทั่วทั้งเกาะแบบไม่เกรงใจใคร จนรัฐบาลออสเตรเลียต้องสร้างสะพานปูแดง อุโมงค์ปูแดง และถึงขั้นปิดถนนทั้งเส้น เพื่อให้การอพยพของพวกมันเป็นไปอย่างปลอดภัยที่สุด จุดหมายของพวกมันคือชายฝั่งทะเลที่คลื่นซัดแรง เมื่อถึงเวลาปูเพศเมียจะปล่อยไข่ลงทะเลเป็นจังหวะตรงกับข้างแรมของดวงจันทร์ ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นลงอย่างพอดี ไข่เหล่านี้จะฟักเป็นตัวอ่อนเล็กๆ ลอยอยู่ในทะเล ก่อนจะค่อยๆ เติบโตและกลับขึ้นฝั่ง กลายเป็นปูแดงรุ่นใหม่ ที่จะเดินกลับเข้าป่าเพื่อเริ่มต้นชีวิตของพวกมัน และที่น่าทึ่งที่สุดคือ เมื่อพวกมันโตขึ้น พวกมันจะกลับมาเดินเส้นทางเดิมเพื่อลงทะเลอีกครั้ง มันคือวงจรชีวิตที่สมบูรณ์แบบและงดงาม จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์อพยพของสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ภาพทั้งเกาะถูกเปลี่ยนสีด้วยฝูงปูแดงที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกัน มันไม่ใช่แค่สวยงาม แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ใครเห็นครั้งแรกเชื่อเลยว่าต้องทึ่งจนพูดไม่ออกเหมือนกัน